ย
สวัสดีครับเกียรติศักดิ์ พยัคฆ์กันธร
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติกาเซมครับ
อยู่ที่
จังหวัดพัทลุง
อ่าที่เดิมเราเลย แล้วอยู่นั้นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าคู่สอนเรามั่ง
เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆในค่าย
เออพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบเอ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้ต้องมาเจอใครเนี่ย เทพสุทิน เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ได้ดูอยู่
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
น่าจะเดินบู๊เขา
วันนี้มาเจอเขา วางเกมวางแผนไงดี
ชกเรื่อยๆ
แต่ตามตาตาเราไปเดี๋ยวแก้ไขอาวุธบนทีเนาะ ล่าสุดต่อยไว้ที่
พัทลุงครับ
พัทลุงอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างแต่
เวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะเมื่อเช้าแล้วที่นู่นเป็นไงชนะหรือแพ้
ครับ ชนะ
อ๋อชนะคะแนนแล้ววันนี้เลยมากรุงเทพต่อ
ครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดเมื่อเช้าลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ พอดีพอดี
มาพอดีเลยมาสบายเนาะร่างกายไฟนี้
ครับ เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม ไฟนี้คุมมากี่กิโล
สามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วนะ
ฝากเป็นใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอน
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ